สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถเครนขนาด 10 ตันนะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้นำมาชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับจะเป็นรถเครนของยี่ห้อ TADANO นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปเลยนะครับเป็น TADANO รุ่น TR 100M-1 นั่นเองนะครับนี่นะฮะเป็นขวัญใจนะฮะลูกค้าไซต์งานก่อสร้างเลยนะตัวนี้นะครับนี่รถเครน 10 ตันนะฮะมาพร้อมกับสเปคขาไขว้หรือว่าขา X แบบนี้นั่นเองนะฮะสภาพนี้บอกได้เลยว่ามาสวยดีมากๆนะตัวนี้นะครับเป็นรถเครน4ล้อนะฮะเน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวเป็นหลักนะครับเพราะว่าเจ้าตัวรถเครน4ล้ออย่างนี้เนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางล้อนะครับได้หลากหลายแบบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวล้อหน้าเหมือนรถยนต์ทั่วไปนะฮะหรือว่าจะคุมไปเลี้ยวหลังก็สามารถทำได้หรือว่าจะเลี้ยวพร้อมกันทั้ง4ล้อเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะสวยนะครับเป็นตะขอ10 ตันเต็มแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ หล่อๆนะครับคันนี้นะครับบูมเบิมเนี่ยสวยนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะลูกค้านี่ตัวรถสวยกิฟนะฮะไม่มีผุนะครับลูกค้านี่นะฮะ control ด้านข้างนะฮะก็แน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็น control คุมการกางขาด้านข้างนะแบบนี้นะครับเผื่อบางทีกางขานะฮะในหัวเก๋งเนี่ยบางทีละเอียดไม่พอนะครับก็สามารถมากางขาตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะสวยมากๆคันนี้นะครับนี่นะฮะเนื้อตัวเนียนกริบนะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับนี่มุดให้ดูเลยนะครับ แห้งๆสวยๆนะครับแป๊บเบ๊บไม่มีแตกไม่มีรั่วนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเนียนกริปนะครับยางเยิงมาสวยหมดนะครับตัวนี้นะครับTR 100M1 นะครับตัวนี้นะครับสวยมากคันนี้นะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูปีผลิตด้วยนะครับนี่ซูมให้ดูชัดๆนะครับ TADANO นะฮะปีผลิต 1997 นะตัวนี้นะครับปี 1997 นะครับแผ่นรองขาอุปกรณ์มีมาครบนะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวมุดให้ดูแป๊บอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะ เนียนกิฟนะฮะของจริงนะครับแห้งสวยทั้งคันนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับประตูทางขึ้นนะฮะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะครับตามสายรถเครน4ล้อนะครับนี่นะฮะ สวยๆเนียนๆเบาะเบอร์สวยหมดนะครับตัวนี้นะครับ เชฟนี่นะฮะ เนียนกิฟเดี๋ยวเปิด PTO ให้ดูด้วยนะครับ test หน้าจอนะครับ นี่ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ safety ร้องลั่นเลยนะครับเพราะว่าตัวตะขอเนี่ยมันติด safety อยู่นะครับก็ถือว่า safety ก็ใช้งานได้ปกตินะนี่หน้าจอชัดแจ๋วนะครับพร้อมลุยพร้อมใช้ตัวนี้นะครับนี่ สภาพภายในสวยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวลงไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ นี่เครื่องยนต์จะอยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปให้ดูนะครับ ชิป นี่นะครับ สวยนะครับฝาลงฝาหลังนะครับนี่ นะฮะเนียนจัดนะครับบอกเลยนะครับอ่ะเปิดดูเครื่องยนต์กันในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะฮะจะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ฮีโน่นะฮะ W04D นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเครื่องใกล้ๆนะฮะ เห็นนะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแห้งสวยดีมากเลยแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกตินะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะฮะของเจ้าตัว TR 100M1 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถเครน 10 ตันนะครับผม TADANO TR 100M-1 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับพวกปั๊มนะฮะระบบการใช้งาน safety ของเขาเนี่ยนะฮะมาครบหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะแล้วก็ค่าตัวไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านต้นเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้กับตัว TADANO นะฮะ TR 100M-1 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ